มากเลยค่ะได้จบแล้วค่ะเพราะว่าเอาจริงเหมือนหนูทำงานแล้วก็มี drop ไปบ้างแล้วก็มามาเรียนให้จบเหมือนเดิมเพราะว่าอาจารย์ก็คอยช่วยเหลือด้วยค่ะดีใจมากค่ะวันนี้ก็จบแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อันนี้เป็นใบแรกเลยไหมหรือว่า
<laughs> ค่ะ
อันนี้
ใบแรกหรือว่าไงคะใบแรก
อ๋อใบแรกค่ะปริญญาตรีใบแรกเลยค่ะโอ้ก็
ไม่งั้น
คืออย่างอย่างที่บอกว่าหนูอะทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนเนี่ยแล้วก็ได้ได้อาจารย์คอยช่วยเหลือด้วยก็ก็ ดีมากๆเลยค่ะที่อาจารย์แบบเข้าใจแล้วก็คอยช่วยเหลือหนูอะกว่าจะจบมาได้ก็ก็ค่อนข้างที่จะตามงานแล้วก็ทำงานทำงานมาหนักเหมือนกันแล้วก็เอ่อมีพี่ๆคอยแนะนำด้วยพี่ๆแบบว่าที่เขาเป็นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยก็คอยแนะนำเรื่องเรียนด้วยแล้วก็เรื่องการทำงานด้วยค่ะ
พี่แจ็คให้รางวัลอะไรบ้างคะใบแรก
อ่า <laughs> พี่แจ๊คก็ก็ก็มีแสดงความยินดีค่ะแล้วก็มีดอกไม้นิดๆหน่อยๆให้ค่ะ
ไม่มีรางวัลอะไรพิเศษ
ไม่ไม่มีค่ะแต่ว่าไม่รู้กลับไปจะมีหรือเปล่า <laughs> ก็รออยู่
พ่อบุญทุ่มอยู่
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเรามี request อะไรไหมเพราะว่าวันนี้จะจบแล้วเขามีช่อดอกไม้อะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นช่อเงิน
อ๋ออันอันอันนี้ก็ต้องต้องรอดูตอนกลับไปเพราะว่าตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่ด้วยค่ะก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่รู้อันนี้เดาๆไว้
วันนี้ไม่ได้มา วันนี้มาหรือเปล่าคะ
<laughs> อะไรนะคะ
วันนี้มาด้วยหรือเปล่าคะ
วันนี้ไม่ได้มาค่ะพี่เขาทำงานค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรักของเราฝ่าดราม่าที่หลายคนรู้สึกว่าไม่ได้รักจริงเป็นแค่คอนเทนต์ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างณวันนี้แล้ว
เอ่อเอาจริงๆอะตอนตอนเห็นข่าวอะหนูก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าหน่อยน้อยใจมากกว่าที่แบบว่าคนค่อนข้างที่แบบจะดูถูกความรู้สึกหนูที่มีต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่แค่รู้สึกว่าทำไมต้องแบบต้องมองว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยเหมือนไปหลอกเขาไปไปแบบไม่ได้ชอบเขาจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นอยๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเป็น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 ผู้ชายที่อารมณ์ดีไงคะอยู่แล้วก็มีความสุขไม่ได้เครียดอะไรหรือว่าจะมีเรื่องเครียดเนี่ยพี่เขาก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ดูแลดี เป็นคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่า เออใส่ใจดีค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามก่อนก่อนที่จะมารู้จักกับเขาพอหลังรู้จักแล้วมันความคิดมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนค่ะตอน
อ่ะก่อนรู้จักเป็นยังไง
ก่อนรู้จักก็คือจะเห็นเขาในภาพที่แบบว่าเกี่ยวกับผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอตัวจริงอ่ะมาเจอจริงๆได้คุยจริงๆเลยอ่ะเขาเป็นคนที่จิตใจดีใช่ค่ะไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องเหมือนในข่าวเลยไม่มีเลย
อ่า ก็คือเหมือนที่เราเห็น ที่จริงเรามีการสอบถามไหมว่าพี่แจ็คเป็นเหมือนในข่าวไหมคะ
เอาจริงๆไม่ไม่ได้ถามแต่แรกๆอ่ะก็มีบ้างที่แบบว่าเออเขามาคุยกับเราเล่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้คุยกันจริงๆอ่ะได้แบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นแบบในข่าวเลย
อะไรที่มันทำให้มั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าว
อันนี้ confirm ก็เออ
เรามีเช็คยังไงไหมคะลูก
ก็เท่าที่เท่าที่หนูคบมาตอนเนี้ยก็ยังไม่มีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าเจ้าชู้หรือว่าไปเที่ยวตามที่เขาแบบอำๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่ะแล้วก็เขาเป็นคนดูแลดูแลดี
อ่ะ
กลับกลับไปทำงานก็ก็รีบกลับมาคุยกับเราอะไรเงี้ยหาเวลาว่างเพื่อแบบอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างเวลา
เออเอาจริงๆก็ก็มีบ้างก็แค่ถามเขาว่าแอบไปไหนมาหรือเปล่าไปไหนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็ไม่เพราะว่าด้วยด้วยความที่เวลาเขาออกไปข้างนอกอะเขาก็จะคอยแบบคอยบอกเราว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสบายใจไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้
ต้องหนักแน่นพอสมควรใช่ไหมคบกับแจ็คเนี่ย
อะไรนะคะ
ต้องหนักแน่นพอ
ก็คืออย่าหูเบา
ก็ก็ไม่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 ต้องขนาดนั้นนะคะก็สบายๆปกติอย่างที่บอกว่าพี่เขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวหนูคบตอนนี้ก็ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงหรืออะไรเลยก็คือมันมันมันยังไม่มีเรื่องที่แบบว่าอุ๊ยเราต้องหนักใจกับกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
อืม อย่างวันนั้นพี่แจ๊คให้สัมภาษณ์ว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนคลั่งรัก
อ
เออ
เราได้ดูไหมเราคิดว่าเขาเป็นอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ไหม
า ใช่ใช่ค่ะ
คลั่งรักเรายังไงบ้าง
เขาด้วยแล้วหนูด้วยแต่ส่วนมากจะเป็นหนูมากกว่าที่คลั่งรักค่ะใ
หนูคลั่งกว่าเขาอีกเหรอลูก
ยังไงยังไงอาทิ
ช่ๆคือเอาเอาจริงๆที่เขาพูดตามตามตามรายการอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบว่าเออว่าว่าหนูอะเป็นคนแบบขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็ก็เหมือนตามข่าวแต่ว่าเราเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราแค่แกล้งเขาเล่นว่าแบบเออเนี่ยคุยกับใครหรือเปล่าแบบอย่าแอบคุยกับใครนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แซวๆกันเล่นเพราะเขาแบบสไตล์นั้นไง
อืม
แล้วอย่างในชีวิตจริงเราคลั่งรักมากกว่าเขาไหมหรือเขาคลั่งกว่าเรา
ใช่หนูคลั่งรักกว่าหนูก็จะแบบบอกคิดถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นไงบ้างครับทำงานเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเหมือนจะหาเวลาเวลาทั้งสองคนอะหาเวลามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีสรรพนามเรียกกันไหมเวลาส่วนตัวแบบว่า baby เบบูอะไรอย่างเงี้ยมีปะที่รักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แป๊บนึงพี่บอกพี่อนุญาตให้ตบได้นะพี่ช่วยพี่ล็อกตัวด้วย
ได้เออ น่ารักน่ารักไงอยาก
ก็ก็มีเรียกอู้หนูอะจะเรียกเขาว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าน่ารักๆก็จะแบบปะป๊าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหม่ามี้หม่าม้ามากกว่า
อ๋อ
จริงๆเราสองคนเพิ่งเริ่มคบกันเรามองความรักครั้งนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืมมองเอาจริงๆหนูอะเวลาคบใครหนูจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มองถึงแบบวางแผนอนาคตอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นพี่เขามากกว่าที่มองเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบพี่เขาเริ่มโตแล้วแล้วก็อายุมากกว่าหนูสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองเรื่องอนาคตแต่ก็มีมีคุยๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้วางแบบ
อ่า
plan เป๊ะๆๆขนาดนั้น
จริงๆใบหม่อนกังวลไหมเพราะมันเพิ่งเริ่มคบหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่น
เอ่ออันนั้นคนคนคิดอย่างนั้นก็ก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่ามันมันก็อย่างว่าแหละเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าหนูอะแค่มั่นใจว่าหนูหนูจริงจังแล้วเขาก็ก็จริงจังกับหนูแค่รู้สึกว่าคนสองคนคุยกันแล้วมันแบบคลิกกันแล้วก็เข้าใจกันในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเค
อะไรที่มันทำให้เราหนักแน่นเพราะว่าบางคอมเมนต์ที่เมนเข้ามาเวลาลงรูปคู่มันก็จะมีคอมเมนต์ด้านลบค่อนข้างเยอะ
ใช่
ตรงนี้มันมันมองภาพยังไงหรือมีคอมเมนต์ไหนที่รู้สึกฟังแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจ
อืมหมายถึงคอมเมนต์ที่แบบว่าไม่ดีใช่ไหมก็ก็แค่บอกว่าเหมือนเหมือนเขาเม้นต์มาประมาณแบบไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพยายามจะบอกให้เราเลิกกันเออเหมือนแช่งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแค่รู้สึกแบบไม่อ่านไม่ไม่อ่านบางคนก็มามาให้กำลังใจเอ่อจะเลือกอ่านที่แบบว่าข้อความดีๆข้อความที่มันแบบให้พลังบวกกับเรามากกว่าเพราะว่าหนูหนูก็อย่างที่บอกว่าหนูจริงจังกับพี่เขามาแล้วแล้วพี่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าแบบเขาก็จริงจังกับหนูแล้วก็
ด้านลบหมายถึงว่าไม่เห็น แช่ง เออ อ่า
มันอาจจะอนาคตอาจจะไปได้ไกลกว่านี้
อ่าจริงๆพี่แจ็คเขามีการยังไงบ้างอย่างมีการปกป้องเรายังไงบ้างหรือว่าเป็นแฟนที่ต้องอดทน
ไม่ไม่ค่ะไม่คือแต่ละคนก็ก็ปรับกันอะไรไม่เข้าใจก็คุยกันว่าเออตรงนี้ไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ปรับกันมันก็คือ ถ้าถ้าถามว่าตั้งแต่คบมาจนถึงตอนเนี้ยไม่มีเรื่องอะไรที่แทบจะทะเลาะกันรุนแรงเลย
อืม
มีแค่แบบงอนๆกันไม่เข้าใจกันคุยกันก็หายแล้ว
เขา spoil เรามะตามใจเรามะ
เออ
spoil spoil
ตามใจยังไงบ้าง
เขาก็ตามใจเหมือนอยากกินอะไรก็ไปวันนี้เธออยากกินอะไรไปเดี๋ยวพี่พาไปกินอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวไหนก็ก็ไปอะไรเงี้ยคือคือคะ
เปย์ไหมคะ เปย์ด้วยไหมอ่ะ
เปย์ก็ก็มีบ้างแต่ว่าจะเปย์ในเรื่องที่แบบว่าดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปย์แบบอย่างเช่นทำประกันให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออเออชอบ
ทำไมถึงทำประกันให้เราอ่ะ
ซื้อ ใช่ใช่ค่ะทำประกันให้แล้วก็มีซื้อแบบเขาชอบเล่นพระไงเขาเป็นเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อพระให้หนูมา
เออ อ๋อ
อ่
เออชอบ
ห้อย
า
ใช่เขาก็จะก็จะจะเปย์ประมาณนั้นว่าแต่ถ้าเรื่องแบบเปย์กระเป๋าเปย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมี
มาก
แต่เขายังไม่หลอกขายของพรีเมียมเราใช่ไหมของเล่นวินเทจยังไม่มา
ไม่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  <laughs> หนูว่าจะไปหลอกขายเขา
อันนี้มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มากกว่า
อ้าวหนู
เออ
งงมากเลยลูกอ่ะเออไม่พาที่เขาให้พาที่ให้มาคือพระอะไรอ่ะ
<laughs> พระเออเป็นเม็ดแตงค่ะเม็ดแตงเป็นเม็ดแตงค่ะแล้วก็ให้ห้อย
อ๋ออ๋ออ่า ประมาณเกือบกับแสน
อ่าอ่าหลักแสนค่ะหลักแสน
เออ
มันมีศัพท์อะไรเขาเรียกนะพุทธคุณอะไร
เอ่ออันนี้หนูจำไม่ได้แต่ว่าเขาเรียกกันเม็ดแตงอะค่ะแล้วก็ของเขาก็อาจจะแบบพาหนูไปดูพระอะไรอย่างเงี้ยเธออยากได้ไหมซื้อเก็บไว้กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็น moment ใหม่เนาะไปหวานหวานไปสวีทที่วัดเออ
ใช่ ใช่ ใช่คนอื่นเขาจะพาไปแบบไปปาร์ตี้เออไปเดทไปเลย
พาไปเดท
เออ
อันนี้พาหนูเข้าวัดทำบุญ
เออ
ก็คือพาไปเดทที่ตู้พระงามวงวานเหรอลูกจริงเหรอ
พาไปดูพระ ใช่ พา อะไรนะคะ
พาไปเดทตู้พระที่งามวงวานอย่างเงี้ยจะมองงามเนี่ย
ก็คล้ายๆประมาณนั้นแบบว่าพาหนูไปทำบุญอ่ะก็คือเจอกันครั้งแรกก็พาหนูไปทำบุญแล้วนะ
ก็ดีนะน่ารัก
ใช่ไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนไปอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีเลยเขาเห็นอย่างนั้นน่ะเห็นเขาเป็นคนเจ้าชู้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้ไปทำเรื่องที่ไม่ดีเลยเขา
ค่ะ
อ่า
เป็นคนที่แบบเรื่องมูเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเคารพมาก
อ่า
ศรัทธามาก
หากหากว่าวันหนึ่งอีกไม่นานนี้อยู่ๆเขา ขอเราแต่งจะทำยังไง
แต่งเลยค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
แต่งเลยถ้าเขาขอหนูแต่ง
จริงเหรอ
เออ
ทำไมเราทำไมเราแบบ
รู้สึกว่ามั่นใจ
เออพร้อมขนาด
ไม่คือคือหนูอย่างอย่างที่หนูบอกอะว่าเขาแบบคือมันคุยกันแล้วหนูไม่เคยเจอใครที่แบบว่าคลิกกันขนาดนี้คุยกันได้ทุกเรื่องหนูปรึกษาอะไรเขาคอยเออเขาเรียกอะไรอะมีคำปรึกษาให้ตลอดเวลามีปัญหาอะไรก็ช่วยหนูแก้ได้ตลอดเลยแล้วก็ให้กำลังใจเก่งมากดูแลดีแล้วก็แบบใส่ใจไม่ว่าไม่ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวพ่อแม่ครอบครัวหนูเขาก็ใส่ใจดีซึ่งซึ่งเขาเข้ากับครอบครัวหนูได้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่เคยเจอเจอผู้ชายคนไหนที่แบบว่าพูดง่ายว่าดีขนาดนี้
อืม
จริงๆ อันนี้หนูพูดเลยไม่ได้อวยแฟนนะแต่แบบ ก็ก็ก็จริงจัง
เราแพ้คนดี
ถ้าเขาขอใช่เขาดูแลเอาใจใส่เก่งด้วย
ส่วนมากไม่มีคนดีตรงนี้
ใช่ตรงเนี้ยไม่มีเออ
อืมอ่ะโอเคขอบคุณ